เพราะพี่กลัวคุณพ่อคุณแม่ตอบดังกว่านะตอบในใจนะครับแรงเสียดทานสถิตมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตอบในใจ
โอ้
อ้าวใครตอบว่ามิว
ดังมากดังมากดังมากครับดังมาก
s พี่ได้ยินอยู่ใครตอบว่ามิว s คูณด้วย n ผิด แรงเสียดทานสถิตมีค่าตั้งแต่ 0 ถึงมิว s คูณด้วย n จังหวะมิว s คูณด้วย n คือจังหวะที่วัตถุเริ่มขยับ โรงเรียนเตรียมจะไม่เอาจังหวะนั้นเนี่ยเริ่มขยับมาถามหรอกเขาจะถามช่วงระหว่างกลาง ถ้าไม่เข้าใจลึกซึ้งตรงนี้เนี่ย พลาด3 ปีที่ผ่านมาถามเรื่องนี้2 ครั้ง ถามเรื่องนี้2 ครั้งนะครับไปทบทวนเรื่องนี้ดีๆโอเคนะครับถัดมาก็คือในส่วนของสมดุลโมเมนต์สมดุลโมเมนต์เนี่ยล่าสุดที่เขาออกก็คือปกติเราจะ take โมเมนต์โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับบนคานแต่ปีล่าสุดเนี่ยมันออกมาเป็นคานรูปตัว L คานรูปตัว L แล้วก็มีแรงไปกระทำบนคานรูปตัว L ก็คำนวณเหมือนเดิมแหละอย่าไปซีเรียสนะแต่โน้ตไว้หน่อยนะครับอันนี้2ดาวนะสมดุลและโมเมนต์แต่ถ้าออกจะออกยาก โจทย์ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องคานหรือการ take โมเมนต์เรื่องสมดุลต่อการหมุนนะครับให้ไปทำโจทย์ยากๆไว้หน่อยนะถ้าออกจะออกยากไม่มีออกง่ายนะครับถัดมานะครับถัดมาคือเรื่องเครื่องกล เครื่องกลก็คือประสิทธิภาพการได้เปรียบเชิงกลทางปฏิบัติทางทฤษฎีอันนี้ออกแบบค่อนข้างพื้นฐานนะอันนี้1ดาว1ดาวนะครับอันนี้1ดาวเครื่องกลนะครับถัดมา สมการการเคลื่อนที่สมการการเคลื่อนที่เนี่ยใครไม่รู้จักสมการการเคลื่อนที่แนวตรง5สมการบ้าง S เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าไม่คุ้นนะแปลว่ายังไม่ถึงนะเพราะว่าในข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมเนี่ยเขาสามารถที่จะหยิบเอาทั้ง5สมการมาถามได้และเจออยู่บ่อยๆนะอันนี้1ดาว1ดาวนะครับถัดมาครับถัดมาในส่วนของกลศาสตร์ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีงานและพลังงานงานและพลังงานอันนี้2ดาวนะครับงานและพลังงานเนี่ยเขาจะถามอย่างนี้ครับเขาจะถามคือให้รูปมารูปหนึ่งแล้วมีแนวแรงกระทำ สิ่งที่น้องจะทำกันไม่ได้คือเขียนแนวแรงไม่เป็น มีวัตถุมาให้แต่เขียนแนวแรงไม่เป็นมีน้ำหนักลงมาจากศูนย์กลางลงสู่พื้นโลกถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแรงเสียดทานต้องไปทาง ซ้ายอะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องเขียนแนวแรงให้ครบเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยเอามาคำนวณหนังงานที่เขาชอบออกนะครับถ้าถามเรื่องนี้เมื่อไหร่เขาจะถามหางานของแรงนั้นแรงนี้เช่นถามหางานของแรงฉุดต้องใช้แรงฉุดคิด ถามหางานของแรงเสียดทานก็ต้องใช้แรงเสียดทานคิด ระวังเรื่องนี้นะครับไปทำเรื่องนี้เยอะหน่อยถัดมานะครับคือสมการอนุรักษ์พลังงานอันนี้ดาวเดียว อันนี้ดาวเดียวนะครับกฎอนุรักษ์พลังงานกฎอนุรักษ์พลังงานเขาจะถามหลักการเขาจะถามหลักการนะครับเช่นถ้าเรามีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่งวัตถุอยู่ข้างบนนี้เสร็จแล้ววัตถุตกลงมาปึ้งตกลงมาถึงพื้นนะระหว่างที่วัตถุอันนี้นะตกลงมาจนถึงพื้น พลังงานอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เปลี่ยนแปลงพลังงานตอนแรกพลังงานจนเท่าไหร่ตอนหลังพลังงานจนเท่าไหร่ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือเป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงาน ถัดมานะครับ ถัดมาคือสมการวงกลม ล่าสุดนะล่าสุดเขาถามเรื่องอัตราเร็วค้างฟ้าอัตราเร็วค้างฟ้าเขาถามงี้ครับสมมุติว่า อันนี้เป็นโลก อันนี้เป็นโลกแล้วกันนะหน้าพี่เป็นโลกนะหน้าพี่เป็นโลกเสร็จแล้วเนี่ยเขาถามว่าดาวเทียมที่อยู่เหนือโลก ที่รัศมีน้อยๆนะห่างจากโลกน้อยๆกับดาวเทียมที่ห่างจากโลกเยอะๆดาวเทียมดวงไหนมีความเร็วมากกว่ากัน ดวงที่อยู่ไกลๆหรือดวงที่อยู่ใกล้ๆครับ น้องบอกเรื่องนี้ไม่เคยเรียน แล้วพี่ทำอันนี้ให้ดูนะครับสมมุติว่าพี่มีเมาส์อยู่อันหนึ่ง มือพี่เนี่ยก็คือโลกมือพี่ก็คือโลกถ้าพี่ต้องการให้มันหมุนที่รัศมีแคบๆเมาส์หมุนเร็วไหม เร็วไหม ถ้าหมุนช้าไปมันจะหมุนไม่ได้ครบรอบถูกไหมครับเพราะนั้นต้องหมุนเร็วแต่ถ้ารัศมีเยอะๆเมาส์หมุนเร็วหรือหมุนช้า หมุนเร็วหรือหมุนช้า ความเร็วช้าลงเพราะฉะนั้นที่อยู่ไกลจากโลกไปเนี่ยอัตราเร็วค้างฟ้าจะน้อยกว่า นะอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับคือเวลาเราเจอข้อสอบเนี่ยบางครั้งถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราได้เรียนมาจำไว้นะครับสำหรับวิชาฟิสิกส์เนี่ยถ้าอันไหนมันตรงกับหลักการธรรมชาติก็ให้ตอบตามนั้นไปอย่าไปทิ้งดิ่งคอควายลงมาล้วนอะไรเงี้ยไม่เอานะครับนะอันนี้ไร้สาระสุดๆนะครับขอให้ดูข้อสอบนิดนึงว่าอันไหนไม่ใช่แน่ๆแล้วเลือกอันที่เหลือก็ยังดีถูกไหมครับโดยเฉพาะข้อสอบไทยสังคมนะไทยสังคมเนี่ยเราจะรู้แน่ๆว่าไอ้อันเนี้ยมันไม่ใช่ แต่ตอนทำข้อสอบไม่ทันดันมาทิ้งดิ่งไปตรงข้อนั้น ทหารเลวอันนี้คือเข้าข่ายพลทหารแน่นอนไม่ใช่เสนาธิการนะเพราะนั้นเวลาเราเลือกเราต้องตัดอันที่ไม่ใช่ออกก่อนนะครับไม่ใช่ออกก่อนถัดมานะครับถัดมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องสมบัติสารความร้อนของผสมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเปิดไพ่หมดเลยดีกว่านะในส่วนของสมบัติสารที่ออกมาณล่าสุดนะครับมันจะออกความร้อนความชื้น ความร้อนความชื้นให้เติมไปอีกเรื่องหนึ่งครับแรงลอยตัว อันนี้ต้องจดนะครับต้องจดนะครับแรงลอยตัวนะความร้อนความชื้นและแรงลอยตัวเนี่ยจะเป็น3เรื่องหลักที่ออกในกลุ่มสมบัติสาร โดยความร้อน3ดาว ความชื้นกับแรงลอยตัว2ดาว นะครับความชื้นกับแรงลอยตัว2ดาว ความร้อนยังไงก็ต้องออกนะครับยังไงก็ต้องออกอย่างล่าสุดเนี่ย 2-3 ข้อเลยนะครับอ่านแค่เรื่องเดียวเนี่ย ดีกว่าไปอ่านบทอื่นแทบตายถูกไหมเพราะบางทีเนี่ยอ่านทั้งหมดเนี่ยแทบไม่ออกแต่เรื่องความร้อนยังไงต้องเก็บนะครับถึงแม้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักน้อยกว่ากลศาสตร์หรือไฟฟ้าก็ตามโอเคนะครับอันนี้ฝากเน้นไว้หน่อยนะแล้วก็ความร้อนก็จะลงไปเลยนะครับว่าลักษณะของข้อสอบเนี่ยจะค่อนข้างยากแล้วโน้ตเพิ่มไปหน่อยว่าข้อสอบความร้อนจะหลอกหน่วย จะหลอกหน่วยนะครับหน่วยของระบบคำนวณเราเนี่ยมันจะมีหน่วยอังกฤษ เขาเรียกว่าหน่วยภาคพื้นยุโรปหน่วย CGS นะกับอีกหน่วยหนึ่งคือหน่วย SI unit สองหน่วยนี้เนี่ยถ้าเป็นความร้อนแบบ CGS ก็คือแคลอรี่ถ้าแบบ SI unit ก็คือ จูลใช่ไหมมาแบบ SI unit ก็คือจูลระวังนะครับข้อสอบเตรียมหลอกหน่วยแน่นอน ใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบฟิสิกส์เนี่ยต้องเช็คเหมือนคล้ายๆพี่วิเวียนน่ะว่าเขาถามอะไร แล้วสิ่งที่อยู่ในข้อสอบเนี่ยเป็นหน่วยอะไรและหน่วยในตัวเลือกเนี่ยคือหน่วยอะไร ต้องดูให้สอดคล้องนะครับว่าหน่วยมันตรงกันหรือเปล่าถ้าไม่ตรงต้องปรับเปลี่ยนหน่วยก่อนจะตอบ แล้วถ้าไม่เปลี่ยนหน่วยตัวเลือกนั้นจะมีให้ตอบด้วย แล้วเข้าใจว่าตัวเองทำถูกแต่จริงๆแล้ว ผิด เพียบเลยนะครับเพียบเลยนะแต่ว่าสิ่งที่น้องต้องระวังก็คือเราต้องรู้ทันมันเพราะน้องเยอะเลยเนี่ยเวลาออกมาจากห้องสอบโทรหาพี่พี่ฟิสิกส์ทำได้มากเลยพี่ทำได้เกือบทุกข้อเลยพอพี่ถามเอ้ยแล้วตรงเนี้ยหน่วยใช้หน่วยอะไรวะ เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะเอาแล้วข้อนี้เนี่ย โดนไป2ข้อเลยนะหน่วยของการเคลื่อนที่เปลี่ยนยังอันนี้ลืมพี่ เอาแล้วข้อนี้เนี่ยจริงๆมันหลอกนะ มันหลอกนะเนี่ยข้อนี้มันหลอกเฮ้ยข้อนี้หนูก็ผิดค่ะ พี่คะ หนูขอกลับไปนอนแล้วค่ะ วางหูไปเลย จิตตกทันทีนะอย่าคิดว่าทำถูกนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ทันข้อสอบนะอันนี้ระวังไว้ส่วนความชื้นก็คือระวังเรื่องการหาความชื้นสัมพัทธ์นะการหาความชื้นสัมพัทธ์มันจะมีอยู่2วิธี วิธีแรกใช้การคำนวณอีกวิธีหนึ่งใช้ อะไรครับ ใช้ตารางนะโน้ตไว้หน่อยนะครับว่าการหาความชื้นสัมผัสของทั้งสองอย่างเนี่ยคือทั้งจากการคำนวณและจากตารางนะและจากตารางเนี่ยขอให้ไปฝึกทั้งคู่เลยนะครับนะทั้งคู่เลยนะ ถัดมานะครับกลุ่มคลื่นเสียงแสงเปิดไพ่เลยดีกว่าเรามาดูกันนะครับนะตัวที่พี่ขอเน้นนะครับเด่นๆคลื่นเสียงแสงเนี่ยตัวที่ออกเยอะจะเป็นเสียงกับแสงโน้ตไว้หน่อยครับเสียงกับแสงจะออกเยอะ นะครับเสียงกับแสงจะออกเยอะแต่ถ้าเป็นแสง แสงนะครับจะออกเรื่องการหักเห กับกระจกเลนโค้งกระจกโค้งนะครับ สูตรคำนวณเลนนะครับแล้วก็การหักเหในระยะหลังออกเกือบทุกครั้งทั้งที่ข้อสอบประมาณ5ปีที่แล้วของโรงเรียนเตรียมไม่ค่อยออก เหตุผลที่เริ่มเอามาเพราะว่ามันเกิดการเทียบเคียงกันระหว่างเตรียมอุดมกับมหิดลวิทยานุสรณ์มหิดลออกการหักเหทุกครั้งเลยเพราะเขาเป็นแนวสอวน แต่ว่าโรงเรียนเตรียมเนี่ย ล่าสุดก็มีตลอดแล้วเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเรื่องแสงเนี่ยเลนโค้งกระจกโค้งนะทัศนอุปกรณ์กล้องโทรทัศน์กล้องจุลทรรศน์พวกนี้นะครับไปเน้นแล้วก็ให้มาเน้นเรื่องการหักเห ให้มาเน้นเรื่องการหักเหนะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องเสียงอาจจดไว้หน่อยครับแยกเป็นผังก้างปลาก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องเสียงเนี่ยให้เน้น2อย่างอย่างแรกคือการคำนวณ เสียงสะท้อน เช่นสมมุติว่าพี่พูดไปน้องเอ้ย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 หรือพี่อ้ำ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 อย่างเงี้ยนะครับแล้วเสียงเนี่ยวิ่งเข้าไปชนผนังด้านหลังแล้วก็กลับมากระแทกหูพี่วิเวียน นะเวลาเราคำนวณเนี่ยเราต้องใช้ระยะขาไปหรือนับระยะไปกลับ ไปกลับใช่ป่ะเวลาเราคำนวณเรื่องเสียงสะท้อนเนี่ยจะต้องนับระยะไปกลับไปกลับอันนี้โจทย์ลักษณะแบบนี้มีนะครับแล้วค่อนข้างซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วอีกอันหนึ่งของเรื่องเสียงโน้ตไปนะครับว่าเป็นเรื่องคุณสมบัติเสียง คุณสมบัติเสียง โน้ต keyword ไว้หน่อยก็ได้นะครับจะไม่อยู่ในชีตนะครับ beat บอใบไม้สระอีตอเต่าสอเสือกรัน beat คืออะไร